ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับจะมาตกปลาอีกครั้งนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ เราติดตาม ชมกันนะครับ ครับกลางปันได้ด้วยนะครับ ครับกลางปันได้ด้วยอีกแล้วนะครับ โอ้มาแล้วนะครับกระพงขาวแต้มแรกนะครับ ได้สวยนะครับ ครับทั้งหมดได้แค่นี้นะครับ ได้สวยๆนะครับ